คันนี้หลุดจองมาครับไมล์50,000ครับ Altis New 1.6G ปี 2020 นะครับ ซึ่งจะได้ภายในที่เป็นสีดำแล้วนะครับผม สีดำข้อดีคือดูแลรักษาง่าย แล้วก็มันดูสวยงามดูสปอร์ต ดูโฉบเฉี่ยวมากขึ้น นี่ครับ เดี๋ยวผมให้ดูภายในนะภายในสีดำสภาพกริบแล้วก็เป็นรถเข้าศูนย์เช็คศูนย์ทุกระยะกุญแจสำรองเนี่ยมีให้ครบ 2 ดอก นี่ครับประวัติการเข้าศูนย์นะครับ อันนี้คือเช็คครั้งต่อไปอยู่ที่ 60,000 โล คันนี้ตอนนี้ไมล์อยู่ที่ประมาณ 57,000 ติดกล้องของโตโยต้ามาให้นะครับ กล้องนะครับติดมาจากศูนย์เลยนะครับผมภายในสภาพสวยมาก ด้านหน้านะมีในส่วนของไฟตัดหมอก แล้วก็ด้านหลังเพิ่มเซ็นเซอร์ท้ายมาให้นะฮะเจ้าของเดิมใจดีติดตั้งออปชั่นมาให้อย่างเยอะเลยนะใครสนใจรถสวยๆไมล์50,000นะอย่าพลาดคันนี้ไปรับชมรายละเอียดในคลิปนี้กันนะสวัสดีครับอยู่กับผมบอยเพชรยนต์กันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมมีรถนะฮะหลุดจองมานะฮะบอกได้เลยว่า ไม่ควรพลาดจริงๆคันนี้นะครับผมไมล์50,000เท่านั้นเกริ่นไว้ก่อนเลยไมล์50,000นะเป็น New Altis 1.6G ปี 2020 นะฮะภายในได้เป็นเบาะหนังสีดำแล้วนะครับเพราะว่าถ้าโฉมนี้ปี 2019 ภายในมันจะเป็นเบาะหนังสีครีมตัดกับสีน้ำตาล บางคนชอบสีดำมากกว่าเพราะว่าดูแลรักษาง่าย แล้วก็คันนี้ไมล์แค่ 50,000 เท่านั้น วันนี้หลุดจองมาแล้วนะครับ ใครอยากได้ไมล์น้อยๆ สภาพกริบๆนะฮะผมบอกได้ว่า ในอัลติสนะบรรดาอัลติสคันนี้ทีเด็ดสุดแล้วนะครับ สวยสุดนะฮะคันนี้ราคาอยู่ที่ประมาณ 519,000 บาทนะครับผมฟรีดาวน์ได้ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 8,900 บาทนะครับแล้วก็ที่ร้านเรานะเป็นดีลเลอร์ใหญ่เกรด A ได้เงื่อนไขที่ สูงที่สุดแล้วก็ดีที่สุดของแต่ละแบงค์แน่นอนนะฮะดอกเบี้ยสตาร์ทอยู่ที่ 2.79%ผ่อนได้สูงสุด 84 งวดใครสนใจรถมือ 2 เกรด A นะครับผมต้อง มาที่เพชรยนต์เท่านั้นนะอยากให้ผมดูแลนะครับก็โทรหาผมได้เลยเดี๋ยวผมดูแลให้นะครับโทรเข้าหาผมผมเช็คดูแลก่อนปล่อยพาจัดไฟแนนซ์นะครับบริการเต็มที่นะฮะเดี๋ยวส่วนรายละเอียดตัวรถนะฮะเดี๋ยวผมพาไปรับชมพร้อมกันเลยนะครับรถคันนี้มีการปรับสภาพเสร็จเรียบร้อยพร้อมตั้งขาย แต่ว่าที่มาจอดในโซนโกดัง 3 ตรงนี้เป็นโซนโกดัง 3 นะครับเป็นโซนที่สำหรับรถเข้าใหม่จะอยู่โซนนี้นี่เดี๋ยวผมให้ดู เป็นโซนรถเข้าใหม่อยู่โซนนี้ แล้วก็รถที่ลูกค้าจองมาแล้วเราจะเก็บไปที่โซนนี้นะครับรอเอาไป จัดไฟแนนซ์เสร็จแล้วก็เอาไปล้างปล่อยนะครับแล้วก็เช็ค QC อีกรอบหนึ่งนะครับผมนะวันนี้หลุดจองมาแล้วอ่ะเดี๋ยวมาชมรายละเอียดกันเลยนะครับผม นี่กระจังหน้านะ เป็นโครเมียมแบบนี้เลยนะฮะนี่สวยมากนะครับผม ไมล์แค่ 50,000 เท่านั้น ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ลูกแก้วใสๆแบบนี้ อันนี้เป็นไฟ Daytime Running Light แล้วก็ไฟเลี้ยวนะครับผมสภาพโคมไฟนะยังใสยังสวยอยู่เลย คันนี้มีการติดตั้งตัวไฟตัดหมอกเพิ่มมาให้สเปคเดิมผมต้องแจ้งไว้ก่อนไฟตัดหมอกจะไม่ได้มีให้นะ อันนี้คือเจ้าของเดิมเขาไปติดตั้งเพิ่มมา เป็นรถที่หมดสัญญาเช่าของบริษัททูนะครับหมดสัญญาเช่าเข้ามา ก็มีประวัติการเข้าศูนย์เช็คศูนย์ทุกระยะนะครับเพิ่งเช็คศูนย์เมื่อล่าสุดประมาณ ต้นปีนี้เองต้นปีนี้ประมาณต้นปีนี้เพิ่งเช็คศูนย์ล่าสุดมาเดี๋ยวผมให้ไปดูแท็กการเช็คศูนย์ด้านในเขายังไม่ได้แกะออกเลยนะฮะเนี่ยครับไฟหน้าฝั่งนี้สภาพสวยใสสมบูรณ์ ไม่มีรอยแตกร้าวใดๆไฟโปรเจคเตอร์ลูกแก้วใสๆแบบนี้นะผิวพรรณเหลี่ยมสันฝากระโปรงเนี่ยคมๆสวยๆเลยแล้วก็ ฝากระโปรงผิวเดิมโรงงานนี่เคาะไปใสๆแบบนี้นะฮะคันนี้อย่างที่บอกไปหลุดจองมาคันนี้เป็นเจ้าของก็คือคนที่จองก็คือผมนี่แหละครับแต่ว่าลูกค้าโดนปรับเงื่อนไขปรับดาวค่อนข้างสูงไปต่อไม่ไหวก็เลยหลุดจองมานะวันนี้หลุดจองมาแล้วใครสนใจรีบติดต่อผมได้เลยเดี๋ยวผมดูแลให้ กระจกเดิมแท้โตโยต้านะครับข้อดีคือเป็น acoustic glass นะครับเก็บเสียงรบกวนได้ค่อนข้างดีคันนี้ภาษีหมดปี 68 เดือนกรกฎาคมนะฮะก็ภาษีพรบมีติดให้ครบเลยนะครับผมสำหรับตัวรถนะฮะแล้วก็มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินให้อีก 1 ปี 24 ชั่วโมงนะฮะรถเสียมีปัญหาแบตหมดนะครับหรือว่าเปลี่ยนยางอะไหล่ใช้บริการนี้ได้ทั่วประเทศไทยเลยนะครับ นะของเราดูแลอย่างดีขายรถมามากกว่า 23 ปีแล้วก็เป็น บริษัทที่มีที่ของตัวเองไม่ได้เป็นการเช่าที่นะครับต้องแจ้งไว้ก่อนเพราะว่าอย่างเวลาพี่ซื้อรถไปใช่ไหม บางทีอาจจะมีเจอวิกฤตปิดตรงปิดเต็นท์อันนี้คือของเราเป็นที่ของตัวเองอันนี้คือโกดัง 3 เฉพาะโกดังที่เก็บรถตรงนี้นะครับแล้วก็จะมีหน้าขายนะฮะอยู่สาขา 1 อยู่ด้านหน้านะฮะเป็นโกดังใหญ่เลยแล้วก็มีสาขา 2 แล้วก็กำลังจะไปเปิดสาขา 3 ที่สุวินทวงศ์นะพี่ๆซื้อรถมือ 2 ซื้อทั้งที่ซื้อบริษัทที่ไว้ใจได้แล้วก็น่าเชื่อถือได้นะเพราะว่ารถเนี่ย พี่ๆผมเชื่อได้นะใช้งานกัน 5-10 ปีมีแน่นอนนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันต่อนะครับ ล้อแม็กนะฮะเป็นแม็กอัลลอยขอบ 16 แม็กเดิมแล้วก็ได้ดิสเบรก4ล้อด้วยนะครับสำหรับอัลติส ยางของ Bridgestone แล้วก็ที่สำคัญนะนี่อย่างที่ผมบอกไปเพิ่งเช็คศูนย์มาเมื่อปีนี้ยางปี 2024 เปลี่ยนให้ปีนี้นี่เองนะครับถือว่าคุ้มมากผมถึงบอกว่าคันนี้ สวยสุดไมล์น้อยสุดทีเด็ดสุดนะครับผม ที่ผ่านมาก็คือไม่ได้ลงรีวิวเพราะว่าลูกค้าติดจองเร็วคือเราส่งรายละเอียดส่งรูปให้เขายังไม่ได้รีวิวก็เลยติดจองเลยนะครับผม กระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยวปรับพับไฟฟ้าได้นะครับกระจกเดิมแท้โตโยต้ารอบคันมือจับโครเมียมเงาๆแบบนี้เลยนะครับ คันนี้ก็ได้กุญแจสำรองครบ2ดอกนะอันนี้กุญแจมีดอกหนึ่งแล้วเราเก็บไว้ที่คลังกุญแจอีกดอกหนึ่งนะกุญแจสำรองครบ นี่ครับเดี๋ยวมาดูภายใน นี่ครับ อย่างที่บอกไปได้เป็นเบาะหนังสีดำแล้วนะถ้าเป็นโฉมปี2000โฉมนี้แต่ว่าเป็นรถปี 2019 เบาะจะเป็นเบาะหนังสีครีมนะครับว่ามันจะตัดกับสีน้ำตาลนะบางคนบอกว่ามันสกปรกง่ายเปื้อนง่ายไม่ชอบอยากได้สีดำนะก็ต้องดูเป็นปี 20 ขึ้นไปอย่างคันนี้ก็ มีให้เป็นสีดำนี่ครับนี่เบาะสภาพสวยนะเป็นเบาะทรงสปอร์ตนั่งโอบกระชับได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ ดูภายในเนี่ยสวยมากนะฮะสวยมากคันนี้นะแนะนำเลยนะครับ ใครหาอยู่นะครับอยากได้ไมล์น้อยๆนะครับต้องรีบมาจัดคันนี้ไปได้เลยนะครับ เพราะว่าวันนี้หลุดจองมาแล้วนะครับนี่ นะฮะเดิมเม็ดอาร์ตเดิมโรงงาน นะฮะเนี่ยประตูเดิมแผงประตูไม่เคยเปลี่ยนไม่เคยถอด ตรงนี้ก็เป็นวัสดุหนังที่บุนุ่มมารถเนี่ยไม่มีช้ำเลยนะครับตะเข็บด้ายต่างๆครบถ้วนสมบูรณ์ กระจกโฉมนี้นะระบบไฟฟ้าได้เป็นออโต้ทั้ง4บานเลยมี central lock ปรับพับกระจกไฟฟ้าให้นะฮะครบถ้วนเลยฟิล์มเนี่ยอย่างดีเลยลามิน่าอย่างดีนะครับฟิล์มผมเช็คแล้วสภาพสมบูรณ์รอบคันเลยนะครับฟิล์มผมแนะนำไม่ต้องเปลี่ยนใช้ฟิล์มลามิน่าเนี่ยอย่างดีเลยนะครับ แล้วก็มาดูโครงสร้างตัวรถนะนี่ดูน็อตประตูไม่มีรอยแกะไม่มีรอยขยับนะนี่คือเช็คให้ดูอย่างละเอียดเลยนะครับ ใครสนใจคันนี้นะผมแนะนำพี่ๆดูคลิปนี้ประกอบการตัดสินใจได้เลยเหมือนได้เข้ามาดูรถตัวจริงที่เพชรยนต์ นะฮะเช็คให้ทุกซอกทุกมุมจริงๆนะฮะ แป้นเบรกแป้นเกียร์นะไม่มีรอยสนิมใดๆ นะคันนี้ก็อย่างที่บอกไปไฟตัดหมอกอันนี้เขาติดเพิ่มมาสวิตช์เปิดปิดอยู่ตรงนี้นะครับ พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะครับซ้ายมือสามารถรับสายวางสายปรับในส่วนของระบบเครื่องเสียงได้นะครับพวงมาลัยสภาพสวยไม่มีลอกไม่มีร่อนนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตเข้าไปนั่งด้านใน เดี๋ยวให้ดูตรงนี้นี่นะฮะ เดี๋ยวเช็คศูนย์มาตลอดทุกระยะเลยนะครับนี่ เช็คมีนาคือเช็คครั้งล่าสุดเป็นเดือนกันยายนนะ แล้วก็อันนี้คือเขาให้เช็คครั้งต่อไปอยู่ที่ 64,480 กิโลเมตรนะแสดงว่าคันนี้เช็ค ศูนย์ล่าสุดประมาณ 54,480 เพราะว่า ทุกๆ 10,000 โลเขาจะต้องเช็คศูนย์ ครั้งหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวดูเลขไมล์ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 57,535 กิโลนะณวันที่ถ่ายวันนี้นะครับผมก็เดี๋ยวก่อนปล่อยเราจะดูแลปรับสภาพแล้วก็เดี๋ยวเช็คเรื่องของเหลวให้ทีหนึ่งไม่ต้องห่วงของเราขายรถที่ปรับสภาพพร้อมใช้นะพี่ๆได้ไปเนี่ยคือพร้อมใช้เลยนะครับดูแผงแดชบอร์ดด้านบนสีนะไม่มีซีดไม่มีจางนะดูแลดีแล้วก็เนี่ยคันนี้พิเศษจริงๆกล้องบันทึกหน้ารถอันนี้ของจากโตโยต้าจากศูนย์นะครับคือไม่ได้มาติดตั้งมาจากโรงงานนะต้องแจ้งไว้ก่อนเพราะว่าจริงๆสเปคเดิมมันจะไม่มีกล้องแบบนี้อันนี้คือเขาติดตั้งมาจากศูนย์เลยผมว่าบริษัทนี้เขาค่อนข้างจะดูแลรถดีแล้วก็อย่างเช่นไฟตัดหมอกเขาก็ติดเพิ่มมาแล้วก็ด้านหลังยังมีเซ็นเซอร์ท้ายอีกนะเดี๋ยวผมพาไปชม นะฮะเครื่องเสียงเดิมนะครับเชื่อมต่อบลูทูธได้ FM AM CD ได้นะครับก็ใช้งานปกตินะแอร์ดิจิตอลเซตอุณหภูมิเป็นแบบออโต้ได้ คอนโซลด้านหน้านะตรงนี้เป็นวัสดุที่บุนุ่มมานะผิวสัมผัสนะเป็นแบบ soft touch ค่อนข้างดีเลย นะฮะดูที่ตามแผงประตูนะรถสวยมากไม่มีช้ำ นะตัวเกียร์ได้เกียร์อัตโนมัติ CVT แบบ7 speed ตัวนี้สามารถปัดเข้าหาตัวแล้วก็เป็นบวกลบได้เวลาเราต้องการใช้เกียร์ต่ำขึ้นลงทางลาดชันอะไรพวกนี้สามารถใช้ตรงนี้ได้หรือว่าต้องการแบบการเร่งแซงแบบว่าฉับไวก็ ใช้เกียร์ตรงนี้แต่ว่าแนะนำนะก็คือต้องใช้ให้ชำนาญหน่อยนะครับอ่ะมาดูโครงสร้าง ประตูหลังซ้ายประตูหลังขวาน็อตไม่มีแกะไม่มีหยาบหัวน็อตเนี่ยคมๆแบบนี้เลยนะ เนี่ยครับดูอ่ะ คือเดิมหมดเลยเนี่ย แล้วก็สติกเกอร์เนี่ยหน้าสนิทเรียบเนียนเนี่ยอันนี้คือเขาเติมลมไนโตรเจนมานะฮะคือถึงบอกเขาดูแลดีขนาดลมเขายังเติมไนโตรเจนเลยครับ คือคันนี้บอกได้เลยว่าใครได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะครับแล้วก็ คือถือว่าโชคดีเลยนะใครได้คันนี้ไปนะครับผมไมล์50,000สภาพขนาดนี้นะฮะแล้วก็ภายในเป็นสีดำใช้งานน้อยสภาพคือดูแลดี นะครับเจ้าของเดิมผมว่าเขาดูแลดีมาก ดูเบาะด้านหลังก็สภาพสวยนี่เบาะไม่มีฉีกไม่มีขาด ตึงๆแน่นๆเลยนะเนี่ยดูเบาะสภาพสวยผิวสัมผัสเบาะก็ดีนะ มันจะมีรูระบายความร้อนนะเวลานั่งไปมันไม่อมความร้อน นะแล้วก็มีแอร์แถว2ให้นี่โฉมนี้มีแอร์แถว2ให้ นะสำหรับ รถที่จะไปใช้ในครอบครัวมันก็ตอบโจทย์นะเพราะว่ามีแอร์แถว2ให้คนนั่งแถว2ก็ไม่ร้อนนะเพดานสะอาดไม่มีรอยสักยงสักยัน ซอกประตูหลังขวานี่เม็ดอาร์ตอยู่ครบ หัวน็อตคมๆสวยๆไม่มีรอยแกะไม่มีรอยขยับ mark สีแต้มสีนะจากทางโรงงานอยู่ครบถ้วนสมบูรณ์ นะก็มาดูที่แผงประตูฝั่งนี้นะเนี่ย รอยอาร์คเดิมโรงงานนะครับประตูไม่ได้มีการเปลี่ยนหรือว่าการชนหนักเข้ามา วัสดุตรงนี้บุนุ่มสภาพสวยนะไม่มีช้ำ ดูที่ล้อแม็กหลังขวานะสภาพสวยเช่นเดียวกัน นะครับถ้าไม่มีริ้วรอยเลยนะถือว่าเขาขับได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับผมแล้วก็ ยาง Bridgestone นะฮะเป็นปี 24 ทั้ง 4 เส้นนะก็ถือว่าคุ้มเลยนะได้ยางปีใหม่เพิ่งผ่านการเข้าศูนย์มาเดือนที่ผ่านไม่กี่เดือนที่ผ่านมานะครับนะแล้วก็ด้านหลังนะมีเซ็นเซอร์ด้านท้าย 2 จุดนะอย่างที่บอกไปว่า ตรงนี้ก็มีติดตั้งเซ็นเซอร์ด้านท้ายมา 2 จุด ไฟเบรกนะฮะ สภาพสมบูรณ์นะครับเป็นไฟเบรกเดิมโรงงานเลยนะครับผมไม่ได้มีการเปลี่ยนมานะเป็น part เดิมโรงงานเลยโลโก้ทุกตัวอักษรมาแบบครบๆนะครับไม่มีรอยแตกรอยร้าวสภาพสวยเลยนะแล้วก็ด้านหลังเขามีไฟเบรกดวงที่3นะแล้วก็กระจกด้านหลังพร้อมตัวไล่ฝ้าให้นะฮะ แล้วก็ส่วนตัวฝาท้ายเนี่ยสามารถเปิดตรงนี้ได้มันจะเป็นสลักนะครับผมแต่ว่ารถต้องถูกปลดล็อกอยู่หรือว่า มีกุญแจรีโมทอยู่ใกล้ๆตัวนะครับ เนี่ยห้องเก็บสัมภาระกว้างๆแบบนี้เลยนะ นี่ครับ แล้วก็มาดูโครงสร้างหลักด้านในนะนี่ คานด้านในตรงๆสวยๆวันนี้นะสปอร์ตเม็ดอาร์ตเรียงตัวครบสวยงามแบบนี้เลยนะครับแห้งๆปั๊มทุกอย่างชัดเจนนะปั๊มเดิมโรงงานไม่มีรอยคราบ สนิมหรือว่าการโป๊ทำสีมานะครับ ส่วนชุดยางอะไหล่อุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงนะฮะอยู่ด้านนี้นะครับผมนี่เก็บให้อย่างเป็นระเบียบ นะโฉมนี้เขาเก็บให้ค่อนข้างดีแล้วก็เป็นระเบียบ ไม่มีรอยโป๊ทำสีรอยสาดสีหรือว่ารอยสนิมการจมน้ำมาไม่มีแน่นอนนะหรือว่าการตัดต่อตัวถัง body รถไม่มี อันนี้คือเป็นซีลซิลิโคนสีไข่ขาวเป็นแบบนี้เลยนะครับของเดิมโรงงานจะเป็นแบบนี้ แต่ถ้ามีสีอื่นสาดเข้ามาเนี่ยแสดงว่าไปโดนอะไรมาแล้วก็ไปแก้สีมานะครับ มาดูกันต่อในส่วนของรางน้ำฝั่งนี้สปอร์ตเม็ดอาร์ตเรียงตัวแบบสวยๆนี้ครบๆแบบนี้ด้านท้ายผมเช็คแล้วไม่มีโดนนะครับผมด้านท้ายเนี่ยเดิมเลย แล้วก็มาดูในส่วนของน็อตนะครับฝาท้ายเนี่ยฝากระโปรงหลัง หัวน็อตคมๆนะน็อตเดิมนะไม่เคยแกะไม่เคยขยับอย่างที่บอกนะไฟแท้นะครับแบรนด์ไทโคอิโตะ part เดิมโรงงาน แล้วก็มาดูในส่วนของนี่ตรงนี้ก็สำคัญนะรูระบายความร้อนยังคมยังสวยอยู่ เพราะว่าถ้าเกิดมีการชนหนักยุบตัวเข้ามาเนี่ยรูพวกนี้มันไม่สามารถขึ้นรูปกลับมาคมๆได้นะ เพราะว่าด้านท้ายเป็นจุดที่มีโอกาสชนได้สูงที่สุด นะครับนี่ครับมาดูนี่น็อตฝากระโปรงหลัง ไม่มีรอยขยับรอยขันจากประแจเครื่องมือช่างสปอตเม็ดอาร์ตนะครับเดิมจากโรงงานเนี่ยอยู่ครบนี่เรียงตัวสวยๆแบบนี้เลยของเดิมโรงงานเป็นแบบนี้แห้งๆไม่มีรอยทำสงทำสีนะครับพาชมพาเช็คอย่างละเอียดเลยนะครับ คันนี้แนะนำเลยนะครับใครหาอยู่รีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผมอยากได้อัลติสโฉมแบบนี้แล้วก็ภายในสีดำนะสภาพใหม่ๆ คือต้องบอกไว้ก่อนว่าคันนี้สภาพดีที่สุดในร้านแล้วครับไมล์แค่ 50,000 ด้วยนะแล้วก็ perfect สุดนะฮะยางเช็คก็ให้อะยางปีเป็นปี 24 แม็กหลังซ้ายสภาพสวยนะรอยขูดขีดก็ ถือว่าแทบไม่มีเลยนะครับ เดี๋ยวมาเช็คกันต่อนะครับที่แผงประตูฝั่งนี้นะครับนี่ รอยอาร์คเดิมโรงงานนะฮะประตูไม่มีการชนไม่มีการทำมา วัสดุหนังบุนุ่มสภาพสวยไม่มีช้ำนะกระจกไฟฟ้าก็เป็นออโต้4บานด้วยนะครับ เม็ดอาร์ตเดิมนะฮะน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับหัวน็อตคมๆแห้งๆ ตามจุด mark สีแต้มสีโรงงานนะคะอยู่ครบถ้วนสมบูรณ์นะฮะ เดี๋ยวมาดูกันต่อนะในส่วนของประตูหน้าซ้ายนะนี่นะครับ เม็ดอาร์ตเดิมอยู่ครบเนี่ยประตูเดิมซีลซิลิโคนแนวตรงสวยๆวัสดุหนังที่บุนุ่มมาก็สภาพสวยไม่มีช้ำ กระจกนะฮะก็ลามิน่าฟิล์มลามิน่าอย่างดีนะครับผมได้ไปก็ใช้งานกันยาวๆเลยนะครับ ซอกประตูด้านหน้านะหัวน็อตคมๆแห้งๆน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับ ตามจุด mark สีแต้มสีอยู่ครบๆนี่ดูครับประตูเนี่ยไม่เคยมีการเปลี่ยน นะการชนหนักจากด้านข้างมานะครับ เนี่ยผมพาชมพาเช็คทุกจุดเลยนะครับเช็คอย่างกับตอนที่เรารับรถเข้ามานะครับดูรายละเอียดเนี่ยไม่มีการกักข้อมูลเด็ดขาด นะแล้วก็เพจตัวรถนี่คือจุดสำคัญเลยนะครับมันจะบอกในส่วนของเดือนผลิตนะฮะเดือนมีนาคมปี 2020 จะมีในส่วนของเลขเครื่องเลขตัวถังอยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าใครอยากตรวจสอบนะครับผมสามารถ แคปหน้าจอนี้นะครับพี่ๆก็เอาไปตรวจสอบที่ศูนย์ได้พวกนี้เราสามารถแจ้งเลขตัวถังเลขเครื่องเนี่ยตรวจสอบศูนย์ได้ว่ามีการเข้าศูนย์มีการเคลมนู่นเคลมนี่อะไรบ้างหรือเปล่านะครับเพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปนะคันนี้เป็นรถหน่วยงานหมดสัญญาเช่ามีการเข้าศูนย์เช็คศูนย์ทุกระยะทำให้คันนี้เรื่องการ service การ maintenance เนี่ยมันค่อนข้างถึงอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเข้าศูนย์ทุกระยะ6 เดือนเข้าครั้งหนึ่งหรือว่า 10,000 เข้าครั้ง 10,000 โลเข้าครั้งหนึ่งนะอันนี้คือตามกฎเลยเขาต้องเข้าศูนย์ตลอดนะครับผม นี่แล้วก็ตรวจสอบที่มาที่ไปได้ชัดเจนเลยนะครับ มาเดี๋ยวพาไปชมในส่วนของรายละเอียดของห้องเครื่องกันต่อเลยแล้วกันนะครับ มาดูห้องเครื่องกันนะ เครื่องยนต์เป็นเบนซินขนาด 1.6 ลิตรนะครับสำหรับตัวเครื่องยนต์ของโฉมนี้เขาจะไม่ได้ครอบฝาครอบไว้แต่ว่าเป็นเครื่องยนต์ตัวเดียวกันเพราะว่าด้วยตัวดีไซน์ของเขา slope มันไม่สามารถครอบฝาครอบได้นะครับผมเครื่องเดิมแน่นๆเลยนะครับผมน็อตต่างๆไม่มีแกะไม่มีขยับนะครับผมเนี่ยโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมเลยไม่มีรอยสนิมนะครับ แล้วก็ไม่มีรอยน้ำมันไหลเยิ้มใดๆนะครับผม แบตเตอรี่รู้สึกเพิ่งเปลี่ยนมานะครับนี่ เป็นปี 67 แล้วก็เดือนกุมภาพันธ์นะแบตเตอรี่ก็ลูกใหม่นะครับเป็นของปีนี้ นะครับดูตรงเบ้าโช้คนะเบ้าโช้ครอยอาร์คเดิมโรงงานเรียงแบบนี้เลยนะครับอันนี้คือโช้คเดิมรถไม่ได้มีการเอาไปตัดต่อหรือว่าไปโหลดเตี้ยของตัวโช้คใดๆนะครับ แล้วก็ซอกด้านในคือสำคัญแก้มด้านในเนี่ยน็อตไม่มีแกะนะฮะน็อตไม่มีแกะนะครับแล้วก็ฝากระโปรงยังไม่เคยแกะทำสีหัวน็อตฝากระโปรงคมๆสวยๆนะครับฝากระโปรงเดิมปั๊มโตโยต้าชัดเจนแผ่นกันความร้อนเนี่ยสภาพสมบูรณ์นะเกิน 90% พร้อมใช้งานเลยนะแล้วก็ดูจุดสติกเกอร์ต่างๆนะฮะยังคงแนบสนิทเรียบเนียนไม่มีรอยแกะเกาหรือว่าไม่มีรอยโดนสาดสีนะสติกเกอร์เดิมโรงงานเลยนะครับ รูระบายความร้อนนะคมๆสวยๆไม่มีบิดไม่มีเบี้ยวนะคมๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมเช็คน็อตฝากระโปรงฝั่งนี้ให้ต่อนะฮะน็อตไม่แกะ นะฮะแล้วก็ด้านในนะนี่เดี๋ยวด้านในขออนุญาตส่องนิดนึงนะฮะมันติดไม้กันสั่น นะครับหัวน็อตด้านในไม่มีแกะแล้วก็เบ้าโช้คฝั่งนี้เรียงตัวครบสวยงามนะฮะโช้คเดิมไม่ได้มีการโหลดเตี้ยใดๆ แล้วก็ถัดมามาดูในส่วนของน็อตไฟหน้านะครับนี่น็อตไฟหน้าหัวน็อตคมๆสวยๆไฟหน้าแท้เดิมไม่ได้มีการเปลี่ยน part เดิมเลยนะครับแบรนด์ไทโคยโตะเป็น part เดิมโรงงานเลยนะฮะ ปั๊มชัดเจนฝั่งนี้จะเป็นปั๊ม 1R อยู่ตรงนี้นะครับปั๊ม 1R ปั๊มเดิมโรงงานเลยนะครับเนี่ยสีสม่ำเสมอกันรูกลมๆแบบนี้คมๆเนี่ยน็อตไม่มีขูดขีดไม่มีรอยประแจขัน แล้วก็ในส่วนของคานหน้านะครับคานหม้อน้ำหน้าหัวน็อตคมๆแบบนี้เลยนะครับคานหน้าตรงๆสวยๆนะครับดูรายละเอียดสีเดิมสม่ำเสมอกันไม่มีสีโดดนะครับ ไฟหน้าเนี่ยไม่ได้มีการเปลี่ยนการแกะนะครับ part เดิมก็จะเป็นแบรนด์นี้ไทโคยโตะไฟหน้าแท้เดิมฝั่งนี้ก็จะมี ปั๊ม 1L อยู่นะครับปั๊มเดิมโรงงานนะครับฝั่งนู้นก็ปั๊ม 1R นะเนี่ยครับดูน็อตไฟหน้าไม่มีการแกะไม่มีการขยับ นะไฟหน้าแท้เดิมนะครับรถไม่ได้มีการชนหนักเข้ามาหรือว่าการพลิกคว่ำนะฮะรถเข้าศูนย์ทุกระยะนะมีการเช็คศูนย์ทุกระยะแล้วก็ตรวจสอบที่มาที่ไปได้ชัดเจนใครอยากได้ไมล์น้อยๆนะครับสภาพคือต้องบอกได้ว่าคันนี้สภาพดีสุดในร้านแล้วนะครับไมล์50,000 ปี 2020 นะครับราคา 529,000 นะครับผ่อนอยู่ที่ ขออภัย 519,000 นะฮะผ่อนอยู่ที่ประมาณ 8,900 บาทสนใจนะครับเบอร์โทรด้านล่างคลิปโทรได้ add ไลน์ได้นะฮะวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไปด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ